ขอบคุณนะที่คุยกันมาจนทุกวันนี้ห้าเดือนน่ะที่ผ่านมาที่ผมรออ่ะ ผมรอคุณน่ะ ฮัลโหล คุณสนุกเปล่า เกดเกดสนุกปะเกดสนุกปะ ไม่ใช่แล้วทำไมเกดถึงทำบอมแบบนี้อ่ะบอมเหนื่อยนะเว้ยกูจะบ้าตายอยู่แล้วโอ้มึง ไอ้เหี้ย ทำไมวะ ทำไมกูต้องมารักคนอย่างมึง กูเชื่อมึงทุกอย่าง เฮ้ย
ไอ้ไอ้บอมใจเย็นไอ้สัตว์โกเกา
ไอ้เหี้ยมึงไปเข้าทำทำร้ายร่างกายคนอื่นเลย